สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นุชพามาชม Burg Rabenstein ค่ะ ปราสาทราเบนสไตน์เป็นปราสาทที่เล็กที่สุดในรัฐแซ็กโซเนีย ตั้งอยู่ในเขตราเบนสไตน์ของเมืองเคมนิตซ์ เป็นของพิพิธภัณฑ์ Schloss แบร์ก ถูกสร้างขึ้นในช่วงหลังของศตวรรษที่ 12 ระหว่างการตั้งถิ่นฐานเชิงเขาแอสกบีต ภายในปราสาทและบริเวณโดยรอบสามารถค้นพบร่องรอยของประวัติศาสตร์ที่สำคัญตั้งแต่ศตวรรษกลางเลยค่ะ ด้านในของปราสาทจะมีลวดลายฝาผนัง และบันทึกประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยปี 1774 ค่ะ เขาก็จะบูรณะมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เดือน พฤษภาถึงเดือนตุลาค่ะ แต่วันนี้เราจะไม่เข้าไปด้านในนะคะ เพราะเขายังปิดอยู่ ช่วงนี้ก็ยัง มีสถานการณ์โควิดอยู่เล็กน้อยนะคะ ชมด้านนอกไปก่อนแล้วกันนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกท่าน บรรยากาศสวยงามไหมคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย